สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ แนะนำข้อเสนอดีๆให้กับเพื่อนๆที่อยากจะใกล้ชิดเรามากขึ้น ทางเราได้ เปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะใกล้ชิดเราได้พูดคุยซักถามปัญหาทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน่อไม้ฝรั่งการที่ เพื่อนๆจะมีที่ปรึกษา ที่ให้แนวทางให้แนวคิดให้หลักปฏิบัติ และให้ข้อควรระวัง ต่างๆ สิ่งนี้มีให้เพื่อนๆครับ ผ่านทางช่องทาง member หรือช่องทางสมาชิก นะครับ สิทธิพิเศษนี้เราจะมอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกผ่านทางเรื่องต่างๆเรื่องเทคนิคต่างๆเรื่องวิธีการต่างๆอีกทั้งยังมีข้อมูลการอัปเดตแบบเรียลไทม์ ผ่านทางโพสต์ชุมชนในรูปแบบสมาชิก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพปัญหาโลกแนวทางการแก้ไขปัญหา และเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถ พูดผ่านทางช่องทางสาธารณะได้ที่ ช่องทางชุมชน สมาชิก สามารถรับรู้ได้ทั้งหมดดังนั้น สิ่งนี้ ถือเป็นสิทธิ พิเศษ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเราผมก็อยากให้เพื่อนๆลองรับไว้พิจารณาดูครับ เพราะมันเป็น สิทธิพิเศษและโอกาสดีๆให้กับเพื่อนๆที่ อยากจะประสบความสำเร็จในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบมีที่ปรึกษาที่ใกล้ชิด เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำพร้อมที่จะให้คำปรึกษา กับเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ เรายังเปิดโอกาสในการไลฟ์สดเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆที่เพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกพูดคุยกันเยอะ เพื่อที่เราจะได้มา สนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาซึ่งกันและกันแบบใกล้ชิด อีกด้วยส่วนเพื่อนๆที่ ไม่ได้เป็นสมาชิกเราทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ในเรื่องของ การรับชมวิดีโอแบบในรูปแบบสาธารณะ แบบนั้นก็ยังเหมือนเดิม และการ ทิ้งคอมเมนต์นะครับ ถามข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับปัญหาหน่อไม้ฝรั่ง ข้อนี้ก็ยังคงเดิมเพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทั่วไปที่ติดตามเราอยู่หรือว่ารับชม คลิปวิดีโอผ่าน ช่องของเราอยู่เป็นประจำถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โอกาสและสิทธิพิเศษ ที่มากขึ้น ก็แนะนำครับ ลองรับไว้พิจารณาดูเรื่องของการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเรา ผ่านทางการสมัครสมาชิกในรูปแบบรายเดือนนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับผลที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ กับความสำเร็จในวันข้างหน้ากับความสำเร็จ ในการตอบโจทย์ ในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งถ้าเพื่อนๆคิดว่า ข้อเสนอนี้ถูกใจและตรงใจเพื่อนๆลองรับไว้พิจารณาดูครับ